ขอบคุณนะครับทุกคนที่ที่มา ให้กำลังใจให้กดสิบติดตามนะครับ เลยช่องยอดดูเยอะที่สุดนะครับทุกคน คลิปนี้ครับ คลิปนี้
ตอนนี้เราจะมาสอนโหลด
ยอดดูหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วนะครับ
คลิปเมื่อก่อนนี่ คลิปเมื่อก่อน
หนึ่งร้อยเอ็ดนะครับ ขอบอกว่าขอบคุณมากนะครับทุกคนที่
ไอ้กว่าอะไร
ให้ยอดดู แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน โอเคนะครับ ที่ขอบคุณให้กับคลิปนี้นะครับ นี่กำลังใจของผมเนี่ยเยอะที่สุดเลย อัดใหม่มาแล้วนะครับ อย่าลืมไปดูด้วยตั้งแต่หกนาทีไม่มีใครดูเลย ไปเจอกันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะอัดใหม่นะครับถ้าใครติดตามเยอะๆเลยนะครับอย่าลืมไปด้วยนะฮะอย่าลืมติดตามติดตามเดี๋ยวนี้ไม่งั้นกูจะของกลัวให้มึงแบบ